เบรกแบบชาวโลก แบบธรรมะก็คือเบรกแล้วต้องได้สติสมาธิปัญญาคืนมาไม่ใช่เบรกไปแล้วเกิด โลภะโทสะโมหะตัณหามานะทิฏฐิอันนั้นแบบทางโลกแต่เบรกแบบทางธรรมแล้วเบรกแล้วต้องได้ศีลสมาธิปัญญาขึ้น ทีนี้มาให้การบ้านว่า เดินรอบ จะถามทีละคนหรือถามเป็นรายส่วนเป็นรายกลุ่มทั้งหมด คุณอนันต์มีความเห็นว่ายังไง ก็จะถามทีละคนว่าได้กี่ก้าวหรือจะถามว่าทั้งหมดโดยรวมแล้วได้เท่าไหร่ ถึงจะได้คำตอบที่ใกล้เคียง
ก็คิดว่าน่าจะถามทีละคนไล่ไปเรื่อย
ไล่ไปเรื่อยๆ เมื่อกี้มาบอกว่าบวกลบ5เนี่ยน้อยไปไหม เขาบวกลบ10เพราะบางคนก้าวยาวก้าวสั้นไม่เท่ากัน บวกลบ10จะมากไปไหม ไม่มากนะ5ใกล้เคียงไหม บวกลบ5ใกล้เคียงกว่านะ เอาเลยคุณเจนได้เท่าไหร่
ผมนับรอบแรกได้129รอบที่สองได้124
129 124คุณอนันต์
ได้132ครับ คือก็เช็คดูว่าครึ่งรอบเท่าไหร่แล้วก็คูณ2ก็ยังได้
ยอ
130
มประจวบ166ตัวใหญ่ก้าวยาวแต่ทำไมมันเยอะจัง <laughs> คุณ สุทธิพร
158กับ157กับ148
คุณ บุญเขต
130ครับ
คุณพ่อ
105 140
140
165เลย
165เอ๊ะคนตัวใหญ่ก้าวยาวทำไมมันเยอะ แทนที่อาตมาเนี่ยได้ก้าวสั้น คุณวิชัย
140 143ครับ
143
กับ145ครับ
ความจริงคนใหญ่ก้าวยาวน่าจะเป็น120หรือ125ประเภทนี้แต่ฮะ
มันมีเหตุปัจจัยที่หลวงพ่อว่าถ้าเดินเป็นเลข11เนี่ยมันก็จะได้ระยะ9หย่อนกว่า
เหรอ
คือบางครั้งตีกันครับเราจะยาวไม่ได้
ฮะ เหรอ
จะตีกัน
อ๋อคุณก็ต้องชะลอตัวเองคุณอย่าตามเขาดิอันนี้แสดงคุณเพลินแล้ว
ก็คือ
คือถ้าไปตามคนข้างหน้าคุณก็จะตามไปติดแต่เห็นว่าคนข้างหน้าขาด ใกล้เคียงเกินไปคุณก็ชะลอตัวเองนับช้าลงปล่อยให้เขาไปห่างๆก่อนคุณจะก้าวตาม
เราต้อง
นั่นแสดงคุณเพลินแล้วอันนี้คือวิธี ที่จะรู้ว่ามีสติหรือไม่มีสติถ้าคุณตามไปติดไปชนโดยจนข้างหน้าทะลักนี่แสดงว่าคุณก็เพลินไป แต่ถ้าหากว่า ใกล้ไปคุณก็ชะลอตัวให้เขาห่างไปสักเมตรคุณก็ค่อยก้าวต่อ นั่นคือวิธีการ คุณกบได้เท่าไหร่
รอบ124
ได้24คุณ ตะ26คุณกาญจนา
รอบแรกได้120รอบหลังได้124
คุณ อรไทย
129ทั้งสองครั้งค่ะ
ก็ทั้งสองครั้ง ตอนนี้สรุปได้แล้ว ส่วนใหญ่ใครบ้างที่ระหว่าง125กับ135ยกมือขึ้น ในสเกล125กับ135ได้เท่าไหร่นะพี่
เออ
เอารอบแรก เอารอบที่ชัดเจน
129กับ124ครับ
ร้อยเท่าไหร่นะ
129
ก็คุณก็ต้องยกมือเพราะระหว่าง125ถึง135คุณอนันต์132
132
คือตัวเลขที่ใกล้เคียงที่สุดคือเอามารับสองรอบ รอบแรก130รอบที่สองก็134มันอยู่ในเกณฑ์นี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในไม่เกิน125และไม่เกิน135ที่ค่ามาตรฐานนะ แต่มันยังสงสัยคุณประจวบคุณพ่อและคุณวิชัยทำไมขึ้นไปถึง160อันนี้เห็นท่าจะต้องให้เดินใหม่ลงก็ได้นะ อยู่ในเกณฑ์นี้นะอันนี้คือส่วนหนึ่งตรวจสอบความแน่นอนใครบ้างที่พี่มากกว่านี้มีไหมถึง100เกินคุณพ่อประจวบ160 70ไปมีไหมยกมือขึ้น ไม่มีใครต่ำกว่า120ก็ไม่มีนะใครต่ำกว่า125
120
124อ๋อเราสองรอบเลยนะก็แสดงว่าคุณก้าวยาวนะ <laughs> อย่างนี้สมเหตุสมผลอย่างคุณกบเนี่ยนะเพราะตัวเธอใหญ่ก้าวยาวฉะนั้นจำนวนมันจะลดลงแต่สำหรับตัวเล็กก้าวมันสั้นมันก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหม ใคร เกิน135ยกมือขึ้น เกินไปเยอะไหม
454 159
159ถ้าจะได้คนที่150ไปแล้วจะได้นับใหม่ก็ได้ว่า ก็โอเคอันนี้เป็นเกมนะเพื่อที่จะ ให้เห็นว่าเราจะเดินอย่างไรในการเบรกอย่างมีสติได้อันนี้ได้สมาธิรู้ว่าจำนวนเท่าไหร่นะ แล้วก็เดินแล้วให้รักษาเท้าเป็น91โดยตลอดได้สติ เราสามารถรู้ตัวได้ตลอดว่าเรากำลัง ขณะที่เดินไปเผลอคิดกี่ครั้ง หรือไม่คิดไม่เผลอเลยเป็นปัญญา เห็นไหมได้ทั้งสติสมาธิปัญญาในตัวเสร็จ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ในฝ่ายธรรมะด้านวิปัสสนาเนี่ยต้องทำโมเดลให้กับสังคมในการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าทางด้านโดยเฉพาะทางด้านศาสนาทำมาแบบมั่วมานานที่สุดเลยแล้วประเทศชาติมันถึงเป็นอย่างนี้ อย่างที่อาจารย์ธงชัยว่าเมื่อคืน ไม่น่า อะไรเป็นพระทำไมทำเยื่นเยอะแบบนี้ถ้าน่าจะกระทัดรัดชัดเจนรวดเร็ว เป็นแบบอย่างแต่พระก็เป็นแบบอย่างแห่งความ เยื่นเยอะเสียเวลาไม่เป็นระเบียบดังนั้นเองจะต้องมีการสังคายนาครั้งใหญ่เยี่ยมประโยชน์ ในแง่ของศาสนา ก็ญาติโยมทั้งหลายนี่แหละจะต้องไปช่วยกันทำเรื่องนี้แต่ว่าต้องไปทำบทเรียนที่เรามาปฏิบัติครั้งนี้ให้ได้ซะก่อน ว่าเราทำตัวเองได้ไหม ถ้าทำตัวเองได้สังคมก็น่าจะทำได้แต่ในเมื่อเราบอกส่วนใหญ่ทำกับตัวเองไม่ได้ก็สังคมเมืองไทยก็ล้มเหลว พุทธศาสนาไม่เหมาะสมกับเมืองไทย ก็สมแล้วที่จะต้องเป็นอิสลามหรือเป็นคริสต์ในโอกาสต่อไปเหมือนกับอินเดีย นะเพราะฉะนั้นเราจะรักษาพุทธศาสนาไว้ได้ต่อเมื่อรักษาเราให้มีสติสมาธิปัญญาเราอย่าไปโทษสังคมเพราะเราก็ยังทำอย่างที่เราสังคมควรจะเป็นยังไม่ได้แล้วเรายังทำไม่ได้มันหมายถึงคุณภาพส่วนรวม ว่าคุณภาพของคนไทยทั่วไปไม่เหมาะที่จะเป็นพุทธ เราจะตัดสินใจได้ แต่ในเมื่อเรามาวันนี้เราปฏิบัติกันทั้ง7วันเนี่ย เราได้สติสมาธิปัญญาเพิ่มขึ้นไหม ถ้าเพิ่มขึ้นเราทำได้เนี่ยแม้แต่คนอ่อนแอที่สุดอย่างพวกเด็กๆของเราเนี่ยยังทำได้ ทั่วไปก็ต้องทำได้ แต่ว่าการจัดระบบเป็นเรื่องสำคัญ มาเองนั้นหลังจากที่ได้ศึกษาเรื่องนี้มาก็มาเป็นคนสองโลกโลกตะวันตกและโลกตะวันออก เอาระบบตะวันตกมาจัดการตะวันออกเอาระบบตะวันออกไปจัดการตะวันตกแล้วได้ประสบการณ์นี้มาเพื่อพัฒนา ชาวพุทธไทยของเราโดยเฉพาะพระต้องสังคายนาก่อน แต่ถ้าทนอาตมาได้นะส่วนใหญ่จะทนไม่ค่อยได้ <laughs> ถูกสอบมากี่ทีเดียวไปละ หลวงตาไก่ยังไม่กล้าไปจำพรรษาด้วยเลยนะ เพราะฉะนั้นมันเป็นระบบที่เราจะต้องตามเหตุตามปัจจัย เราจะต้องรีบเป๊ะเป๊ะเป๊ะไปเลยเป็นเรื่องของรูปทั้งหมดใช้ไม่ได้เป็นสมถะคนก็ติดสมถะแค่นั้นเอง นี่เป็นเรื่องของนามให้สบายผ่อนคลายตามเรื่องตามราวก็ไม่ได้เป็นเรื่องของวิปัสสนาสุดโต่ง ให้สัดส่วนระหว่างสมถะกับวิปัสสนาให้พอดีกันเป็นมัชฌิมาถ้าคุณตรงไปทางสมถะก็เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคถ้าคุณตรงไปด้านวิปัสสนาคุณก็เป็น กามสุขัลลิกานุโยคแต่พระพุทธเจ้าท่านให้อยู่ตรงกลางคือมัชฌิมาปฏิปทา สะสมสัดส่วนเพราะในชีวิตมีทั้งเกิดทั้งดับคุณจะ balance ในการเกิดดับได้อย่างไร ขั้วไฟที่เราเห็นสว่างมันมี negative pole ก็ positive pole ในอัตราส่วนเท่ากันมันถึงสว่าง ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งทั้ง negative มากกว่า positive positive มากกว่า negative ไฟนี้สว่างไม่ได้มันจะเกิดการแวบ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 หรือดับ อันนี้ถ้าหากคุณประจวบทำงานไฟฟ้าจะเข้าใจดีใช่ไหม ความ balance ของบวกและลบมันจะเป็นแสงสว่างความ balance ของเกิดและดับมันจะเป็นแสงสว่างความ balance ของสมถะวิปัสสนามันจะเป็นแสงสว่าง นั่นคือเป็นส่วนที่นำทางเราไป อันนี้ในส่วนที่เรา เบรกนะต่อไปคุณ สุทธิพร เราไปแช่ตอน7 โมงนะไปแช่เลยนะ
ครับ
รักษาเวลา
กราบนมัสการหลวงพ่อนะครับพระสงฆ์ทุกรูปนะครับแล้วก็สวัสดีนะครับญาติธรรมทุกท่านนะครับ ก็จริงผมก็ปฏิบัติมา ถ้าปฏิบัติทุกสายก็หลายปีนะครับก็จริงๆก็ขออนุโมทนาทุกท่านนะครับที่ได้มาเจอเส้นทางสายนี้นะครับผมหลงอยู่ประมาณ10 ปีนะครับ หาทางที่จะออกให้ได้นะครับให้เจอนะครับ อยากจะมากราบหลวงพ่อนานนะครับแต่ไม่มีโอกาสไม่มีเวลาคอร์สนะครับครั้งนี้ก็ขอบคุณพี่สุนันทานะครับที่จัดนะครับ เอาการปฏิบัตินะครับ ผมขอย้อนสักนิดก่อนนะครับเผื่อเป็น เคสให้หลายๆท่านนะครับคือตอนนี้ง่วงผมมันไม่มีนะครับมันไม่มีคือมันก็มีนะครับ คือเมื่อก่อนมันง่วงมากนะครับผมว่าคนที่ง่วงที่นี่อาจจะไม่เจอเท่าผมก็ได้นะครับ เดินในทางจงกรมนะครับทะลุไปทางนะครับ ชนต้นไม้ก็มีนะครับ พูดนี่หลับนะครับขณะพูดนี่หลับไปด้วยก็มีนะครับคือง่วงมากจริงๆนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับก็คือ มันรอนักเรียนเข้ากิจกรรมนะครับ มันง่วงทำอะไรไม่ได้ครับนั่งก็ไม่ได้สร้างทำอะไรก็ไม่ได้คือพยายามรู้ตัวตลอดเวลาในชีวิตประจำวันนะครับ ทำไงดีคือเราเมื่อก่อนใช้เวทนาสู้นะครับเดินแรงๆเดินไม่ได้นะครับขาเจ็บเดินไม่ได้ ใช้เวทนาสู้ทำไงดีนะครับก็ลุกเดินดีกว่านั่งนั่งแช่ พอรู้เราว่า เราฝืนเราสู้มันสู้ไม่ได้ทำไมเราไปสู้ทำไมเราไปดูมันดีว่ามันจะมาง่วงถึงไหนว่ามันตายเลย นะครับ พอเรามาดูนะครับพอดูปั๊บเนี่ยไอ้ง่วงเนี่ยมันถอยวูบเลยนะปุ๊บเลยนะมันก็หายวูบไปเลยนะครับ มันหายไปเลยนะครับจากที่เมื่อกี้มันเหมือนกับมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ชีวิตก่อน
ครับ
ต้องใช้ใหม่
ครับครับ
ตั้งสติให้ดีฟังเสียงตัวเองเนี่ยมันแรงไป
ครับ
โอเค
แล้วก็ครับมันคือมันหายเลยนะครับก็โอ้อันนี้ส่งตรงนี้เองนะครับ พอมันง่วงทีหลังก็คือมันเวลามันมาเนี่ยนะครับ คือมันจะเห็นก่อนนะครับที่มันมา